สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ ช้อป แชนแนล นะคะตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะในชั่วโมงนี้นะคะอยู่กับแคสแอร์ประภานิชานั่นเองค่ะแน่นอนเห็นอยู่กับแอร์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะจะมี item อะไรในชั่วโมงนี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกช้อปปิ้งกันบ้างเนี่ยนะคะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถุงเท้ากระชับ D-Line นะคะแบบสั้นรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปด ค่ะ shop price เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเหมาะสำหรับกับคนเล่นกอล์ฟเลยค่ะ
หัวใจหลักในการเล่นกอล์ฟคือการยืน address ซึ่งต้องใช้สมดุลของช่วงขาและฝ่าเท้าเป็นพื้นฐาน ความลับของถุงเท้านี่คือ มีดีไซน์แบบอสมมาตรดังที่คุณเห็นในภาพ เพราะฉะนั้นถุงเท้ากระชับ D-Line สำหรับนักกอล์ฟจะช่วย support เท้า เพื่อตอบสนองนักกอล์ฟที่ต้องการ พัฒนาระยะทางในการตีลูกช็อตที่แม่นยำ ลดอาการเหนื่อยล้า ถุงเท้าคู่นี้จะช่วย support สิ่งเหล่านี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะนอกจากวันนี้เนี่ยนะคะเราเนี่ยมี item ที่จะช่วยให้คุณผู้หญิงเนี่ยนะคะกระชับในเรื่องของกระดูกเชิงกรานแล้วสำหรับคุณผู้ชายนะคะที่ชอบเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬากอล์ฟของเรานั่นเองนะคะเราก็ยังมี item ให้คุณผู้ชมได้เลือกช้อปปิ้งกันด้วยนะคะกับถุงเท้ากระชับ D-Line ของเรานั่นเองนะคะเป็นแบบสั้นกับราคาสินค้า หนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปด ค่ะ shop price ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะถุงเท้าคู่นี้เนี่ยนะคะเหมาะสำหรับคนเล่นกอล์ฟมากๆเลยอย่างคุณผู้ชายนะคะกำลังดูอยู่ทางบ้านหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยดูอยู่ว่าบอกเอ๊ะคุณสามีเล่นกอล์ฟเหมือนกันนี่เลยค่ะไปสะกิดสะกิดเรียกมาดูเลยนะคะเพราะในชั่วโมงนี้เนี่ยเอาใจคุณผู้ชายด้วยนั่นเองนะคะกับถุงเท้าแบบนี้เหมาะสำหรับคนเล่นกอล์ฟนั่นเองนะคะแต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเขาเนี่ยอาจจะดูเหมือนถุงเท้าธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าถุงเท้าแบบนี้เนี่ยพูดถึงกีฬากอล์ฟแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมีเทคนิคต่างๆนะคะที่สำคัญในการตีกอล์ฟด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าเทคนิคต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะเกี่ยวกับถุงเท้ายังไงเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะต้องมาถามคุณคาวตะก่อนเลยดีกว่านะคะนี่เลย
まずは川田さんに聞きたいですね。
はい。
ว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะอย่างคนตีกอล์ฟเนี่ย
はい。このソックスは
หลักสำคัญจริงๆแล้วของคนตีกอล์ฟเนี่ยเขามีอะไรบ้างคะ
ゴルフゴルファーにあのあ普通はあの何のあの
はい。はい、
อ๋อ
何
こちらはですね、あのゴルフをされているされる方なら必ず思うんですけど、
อ่า
遠くにボールを飛ばしたいんです。
はい
ค่ะสำหรับนักกอล์ฟแล้วนะคะ จุดสำคัญนะคะก็คือว่าหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
คืออยากจะตีลูกให้ได้ไกลมากที่สุดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
はい、その
一つ目は
あのはい、そのポイントをこのゴルフは遠くへ飛ばしてくれる、えーゴルフ専用のソックスなんです。
อ่า
นะคะสำหรับนักกอล์ฟแล้วนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นถุงเท้านะคะ เป็นถุงเท้าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ที่จะช่วยให้นักกอล์ฟเนี่ยตีลูกได้ไกลมากขึ้นนะคะ
โอ้โห
うん。
อื ん。
ถุงเท้าคู่เดียวทำให้การตี
あのソックス
はい。
ตรงขึ้นทิศทางการตีตรงขึ้น
一足だけで
うん。
ทำให้ตีไกลขึ้น
飛距離がアップされるっていうのは、はい、
อันนี้เนี่ยต้องขอถามก่อนเลยนะคะว่าถุงเท้าเนี่ย
そうなんです。
どうしてですかね。
เขาเกี่ยวยังไงกับการตีกอล์ฟ
はい。
なんか何か関係があるんです
เอ่ยคะคุณคาวตะ
そうなんです。
かね。
ポイントはね、
อ่า
みっつあるんです。
อ่ามีสามประเด็นสำคัญ
ค่ะ
はい。
นะคะที่ซ่อนอยู่ในรองเท้านี้ที่จะช่วยให้คุณตีลูกได้ไกลขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมเรามาดูกันเลยดีกว่านะ
じゃあ行きましょう。
うん。
นี่
じゃあまずひとつめのポイントが、こっちかな。
อ่า
こっちがいいね。
อันนี้อ๋ออันนี้คนละข้างกันนะคะแบบ
<laughs> อ่าค่ะ
み、
นี้
右足は右と左で
อาจจะมีเขียนนะคะ
形が違います。
right กับ left นั่นเองนะคะเป็น
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้นะคะจะมีเขียนเอาไว้บังคับเอาไว้นะคะเพราะว่าทั้งสองข้างเนี่ยมีรูปร่างที่ไม่เหมือนกันนะคะก็เลยมีเขียน
R กับ L ค่ะ
それが
กำกับไว้อยู่นะคะ
อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะอ่าเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูนั่นเองนะคะแบบนี้นี่เลยการดีไซน์ของเขาเนี่ยนะคะเขาออกแบบมา
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า
小指が
このデザインですね。
สวมใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงทำไมรูปทรงแล้วแปลกๆนะ
はい。なんか形
อ่ะ ดูสิ
形がちょっとなんか
はい。
えー、微妙ですね。
そうなんですよ。違うんですよ。これはゴルフ専用のソックスだからこそ右と左で変わってくるんです。
อ่า
นะคะอันนี้เป็นถุงเท้าสำหรับการเล่นกอล์ฟโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นเนี่ยถุงรูปลักษณะของถุงเท้าเนี่ยจะแตกต่างจากถุงเท้าอื่นๆโดยทั่วไปนะคะให้สังเกตบริเวณนิ้วเนาะ
ค่ะ อ๋อ เนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นข้างขวา
はい指の方にですね
はい。
แต่นิ้วที่เราสวมใส่ตรงนี้เนี่ยเป็นนิ้วก้อย
はい小指はいはいこれは
แต่ว่ามาดูด้านซ้ายของเรา
右の小指と
นิ้วที่มีการแยกออกมาเนี่ยนะคะเป็นนิ้วโป้งนั่นเองนะคะ
はい親指が割れ
อ่ะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการช่วยยัง
分けられているんですね。
そうなんです。
はい
ไงในเรื่องของการ
はい。
こちらははい何のためです
ตีคะ
はい。
かね。
อ่า
まずゴルフのスイングというのが右、右利きの方だと一方方向になるんです。
อ๋อ
はい。
อันนี้นะคะเป็นถุงเท้านะคะสำหรับนักกอล์ฟที่สำหรับคนที่ตีวงสวิงไปทางจากทางด้านขวานะคะ
ขวานั่นเอง
はい
อ่ะ
はい。で、こう右に上げた時に意識するのは右の
อ๋อ
小指ですね。
นะคะถุงเท้านี้นะคะจะช่วยช่วยเหมือนกับว่าให้นักกอล์ฟเนี่ยนะคะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้นะคะน้ำหนักเนี่ยถ่ายไปที่นิ้วไหนแล้วนะคะตอนนี้นะคะตอนที่
อ๋อ
うん。
ง้างไม้ไปทางขวาขึ้นนะคะน้ำหนักเท้าจะทิ้งไปที่นิ้วก้อยทางด้านซ้ายนะคะ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยที่มีการแยกออกไปตรงนั้นใช่
はい。この
はい
ไหมคะ
時ですね。
割れているあの小指の方にですね。
อ่า ใช่แล้วนี่เห็นไหม
はい。で、次にこうボールを打つインパクトの時。
はい
ฮะ
はい。
ก็เป็นตอนที่
その時には親指の足に意識して
นะคะก็คือตอนที่ Impact ลูกนะคะตอนที่
手を飛ばすんです。
ค่ะ
ลงมาตรงกลางและ Impact ลูกน้ำหนักนะคะก่อนที่จะมาถึงตรงจุดนี้นะคะน้ำหนักจะอยู่ที่บริเวณนิ้วโป้งเท้าซ้ายนะคะ
อ่าแบบนี้เห็นไหมนิ้วโป้งเท้าซ้ายที่มีการแยกออกมานั่นเองนะคะ
はいここですね。はい左の方のあの親指ですね。
คือพูดง่ายๆคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เนี่ยเขาเป็นการเหมือนประมาณว่าทำให้รู้ตัวว่า
自分にあの
น้ำหนักของเราเนี่ยอยู่ที่นิ้วไหนอย่างถ้าเกิดเวลาที่เราจะตั้งวงสวิงแบบนี้นะคะเวลาที่เราเอนไปฝั่งนี้
小指があの重さがあ力があの
うん。
อึ๊บ
意識するん
แรงของเราจะอยู่ที่นิ้วก้อยฝั่งนี้นั่นเองนะคะ
あの足が
うん。
こういうやって、はい、力が
แต่ว่าเวลาที่เรา ออกน้ำหนักไปฝั่งนี้แล้ว
こう指になって、
そのままこの
ฮึบ
はい、ふ
さと。
เนี่ยค่ะ
すると、はい、力が
น้ำหนักจะมาอยู่ที่นิ้วโป้งฝั่งนี้ของเราแทน
全部あの左の
แบบ
そう。
方の親指です。
นี้ถูกต้องใช่ไหมคะ
これ正しいですね。
はい。
อ่าอย่างนี้เนี่ยอย่างอย่างแอร์เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้อย่างคุณเขาต่างผู้ชายอย่างแอร์เป็นผู้
そうなんうん。はい。
じゃあ私あの女性
หญิงเนี่ยแอร์สามารถใส่ถุงเท้าคู่นี้ได้ไหมคะ
ですけど、あの使えますかね。
はい、女性でも使えるサイズを設定してるんです。
โอ้
นะคะมีไซส์สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะคะเพราะตรงนี้มีทั้งขนาดไซส์ที่เป็นไซส์เล็กด้วยนะคะแล้วก็เล็ก
โอ้โห แล้วก็ใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะแบบนี้อ่ะเห็นแบบนี้แล้วแต่แอร์แอบเห็นอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะในถุงเท้าคู่นี้คุณผู้ชม
อ่าค่ะ じゃここれだけじゃ
はい。
なくて
ค่ะ
いろいろな
นี่
これはですね、
あの
นอกจากตรง
次に
機械がある
นี้แล้วเนี่ย
青いラインと黒いラインで
อ๋อ
分かれてるんです。
นะคะตรงนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะว่ามีเส้นนะคะที่เป็นสีน้ำเงินอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ここが、
ค่ะ
はい。
แล้วก็เป็นบริเวณแถบที่เป็นสีดำตรงนี้แยกกันอยู่อย่างชัดเจนเลยค่ะ
อ่า
これがテーピングのラインです。
อันนี้นะคะเป็นเรียกว่า
テーピングライン？
taping line นะคะ
うん。
ค่ะ
taping คือการเป็นเหมือนกับว่าใช้การติดเทปนะคะ
ค่ะ
มันเขาจะมีทฤษฎีในการติดเทปอยู่เพื่อที่จะช่วยทำให้อวัยวะหรือกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมั่นคงฉะนั้นตรงนั้นเอาทฤษฎีตรงนั้นเนี่ยแหละค่ะมาใส่อยู่ในถุงเท้านี้ค่ะ
うん。
อ๋อ
うん。
เอออย่างแอร์เคยเห็นนะคือเวลาคนเล่นรักบี้
อืม はい、ラグビーをする人は
เขาจะติดเทป
はい。
ติดเทปไว้ที่แขนติดเทปไว้ที่ขาเป็นการบล็อกกล้ามเนื้อนั่นเองอันนี้เป็น
うん。そうです。そ
筋肉をブロック
หลักการเดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
う。うん。
するためですね。その原理をこのソックスに使って、
นี่คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวจะยืดให้คุณผู้ชมดู
入れてるんですね。
はい、
นะแบบนี้เห็นไหมเนี่ยแอร์ยืดเนี่ย
これで私引っ張っても
แต่ยืด
そ
ยืดไม่ออกเป็นเพราะว่าเขาบล็อกแบบนี้
全然引っ張れないですね。
แต่เดี๋ยวจะดูเนื้อผ้าตรงนี้นะคุณผู้ชมค่ะเนื้อผ้าตรงนี้เนี่ย
引っ張ることができない。こちらの方にも、
เห็นไหมเวลายืดอ่า
う。
はい、
はい。
เห็นไหมเขามีการยืดได้แบบนี้
伸びる伸びることができますね。
แต่ว่าถ้าเกิดมายืดตรงนี้ล่ะ
でも、はい、
เออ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 
青のところは
うん、もう
ตึง
全然できない。
そうなんです。
อ่าเป็นการตัวบล็อกของเรานั่นเอง
はい。
この伸びない仕様にしているので、こう溜めた時にこっちにパワーを貯めることができるんです。
นี่ อ่า
นะคะก็ตัวตัวที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยแหละค่ะที่จะช่วยให้เราเนี่ยพยุงร่างกายได้อย่างมั่นคงนะคะในขณะที่เรากำลังออกแรงแล้วก็ส่งแรงไปที่
อ๋อ ค่ะ อ่า
うん。
นิ้วนะคะนิ้วก้อยด้านซ้ายเนี่ยก็คือช่วยกัน
โอ้ อ๋อเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะเห็นด้านนี้แบบนี้แล้วแอบเห็นด้านหลังว้าวคุณผู้ชมคะ
はい、これだけじゃなくて
ด้าน
そうなんです。
後ろにも。
หลังตรงนี้อันนี้เนี่ย
これも、えー、
これは何ですか？
滑り止め仕様になってます。
อ้าว
อันนี้นะคะเป็นตัวกันลื่นค่ะที่เวลาใส่เข้าไปในรองเท้าแล้วก็จะให้ขาอยู่กับที่นะคะ
อ๋อคือปกติเคยเห็นกันลื่นแบบถุงเท้าทั่วไปที่แบบว่ากันพื้นลื่น
อ่า อ่า
แต่นี่คือใส่ไว้ในรองเท้ายังต้องกันลื่นอีกเหรอคะ
なんかこれはあの靴下を履くとあの靴をははあの履いても
はい。そうです。はい。
滑ることがあるんで
อ๋อ
そうなんです。
すかね。
目をグラグラしないんですよね、履いてると。
อ๋ อ
うん。
グラグラってしないんです。
เวลาแบบว่าใส่แล้วว่า
ใช่ค่ะเวลา
อยู่ในรองเท้าก็คือจะได้ไม่ต้อง
靴の中で。はい。
ใช่จะได้ไม่ต้องลื่นแม้แต่ใน
ลื่นใช่ไหม อ่า
うん。
รองเท้าเองค่ะ
แบบนี้อ่ะแล้วล่ะอย่างถ้าเกิดว่าสวมใส่ไปแล้วเนี่ยนะคะอย่างถ้าเกิดเวลาตีอย่างเงี้ย
うん。
はい、あの履くと
คือทุกอย่างสามข้อหลักๆแบบนี้
そうなんです。
จะทำให้มีการตี
全部三重要なさんてんで
そうなんです。
วงสวิงที่
によって、はい、スイングが
มีทิศทางที่
はい。スイングが安定して
ไกลใช่ไหมคะ
飛距離が飛ぶんです。
はい、アップされるんです。
โอ้โห
ทำให้ตีลูกได้ไกลมากขึ้นค่ะ
อ่า
เพราะว่าเท้าเรามั่นคงแล้ว เราสามารถใส่แรงและเรารู้จังหวะแรงของตัวเองในขณะที่เล่นกอล์ฟเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะใส่แรงเข้าไปตรงไหนนะคะ
อ่านี่เลยเห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะบอกได้เลยนะว่าการเล่นกอล์ฟที่ดีไม่จำเป็นต้องแบบว่าเอ๊ะไปโทษไม้ไปเปลี่ยนไม้แบบว่าไม้ไม่ดี
はい。そうなんですよ。
เออ
皆さんね、
ให้
クラブは高いものを買ったり、
はい。
ให้
シューズをいい高いものを買ったりするんですけど、
はい。うん。
ソックスには皆さん気づいていないんです。
ฮะ
อ่านะคะ คนส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่เล่นกอล์ฟนะคะ มักจะเวลาอยากจะแก้ไขในจุดบกพร่องของตัวเองนะคะ
ค่ะ
มักจะไปเลือกที่รองเท้าหรือว่าเป็นการในเรื่องเป็นการเลือกไม้กอล์ฟ
เลือกไม้กอล์ฟ
นะคะ
そうなんです
มากกว่า
แต่ไม่มีใครรู้เลยนะคะ
よ。はい。
ว่าถุงเท้าก็สำคัญเช่นกันนะคะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยคุณผู้ชายสามารถใส่ได้คุณผู้หญิงสามารถสวมใส่ได้เช่นเดียวกัน
จ้ะ はい。男性
เพราะว่าเรามีนะคะไซส์ M และไซส์
はもうともかくこれも女性にも
うん。
L ของเรานั่นเองนะคะให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันไปแบบนี้
使います。サイズがふたつがあります。
はい。
นี่เลย shop price เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
はい、
うん。
จริงๆแล้วเนี่ยถูกมากๆเลยนะแล้วเป็นราคาที่แบบคุ้มค่า
あの価格を説明しています。
はい。
จริงๆถ้าเกิดว่าไปซื้อไม้กอล์ฟทีเปลี่ยนไม้กอล์ฟหนึ่ง
あ、
うん。
ทีคุณผู้ชมคะ
なんかこの値段はソックスだ、あ、このソックスだけで
แพงมากๆรองเท้าก็แพงมากด้วย
はい。
あの
แบบนี้เห็นไหมคะ
ほあ飛距離がアップさせる
มีสองคู่แบบนี้เลย
そうなんです。
されるんですけど、でもクラブとか高い靴を買ったら
นี่
はい。
もっとお金が
もっと高いですよね。お金が
อ่า
かかるんですね。
必要なんですよね。
はい。
だから
นี่เลยคุณผู้ชมคะแบบนี้เห็น
安いんですよ。
คุ้มค่ามากเลยนะคะ
แบบนี้แล้วตอนนี้เนี่ยนะคะคุณคาวตะของเราก็สวมใส่อยู่นั่นเองนะแบบนี้เห็นไหมคะ
はい、川田さんが今
そうですね。
เนี่ยถอดรองเท้าสวมใส่ให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะว่า
よ
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวคุณคาวตะซ้อมๆแบบเหมือนกำลังจะไปตีกอล์ฟหน่อยค่ะ
じゃあ一回、もう一回吹きますね。
ค่ะเดี๋ยวจะอีกครั้งหนึ่ง
じゃあこれで。
อ่า
นะคะ
โอ
โอ้
้
โอ
ยโห
้ nice shot
ナイスね。
คุณผู้ชมคะ
ナイスショット。ナイスショット。
นะคะ
ナイスショット。
ไก ล
nice shot
ไกลมากโอ้โหยังไม่กลับมาเลย
そうなんです。こんぐらい飛びましたね。
อ่า
อ่า
そう。
คืออันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเขาจะช่วยในการที่แบบว่า
นะคะ ช่วยกัน
ทำให้ตีลูกไกลขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ตีลูกได้ไกลขึ้นใช่ค่ะ これが飛距離がアップされるんですね。
อ่าอันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเป็นหลัก ในการที่จะช่วยปรับ
これが重要なポイントですね。
それが重要なんです。
ในเรื่องของ การตีวงสวิงของเรานั่นเองนะคะแบบนี้เนี่ยค่ะคุณคาวตะของเราสวมใส่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้พลิกดูเห็นไหมคะลื่นไหม
じゃ
はい。
じゃあ滑る
คุณคาวตะ โอ้
はい。
すべすべはしますかね。
あ、
โอ้โ
止まらないですね。
โอ้โห
ห
これ止まらないです。
ได้ยินเสียงไหมคะ
こそう。
หยุดเลย
滑らない。
นะคะ
ค่ะนี่เลย
ก็ปึ๊บไปแล้วก็หยุดเลยค่ะ ไม่ลื่นนะคะ
อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะเห็นไหมอ่าแล้วตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนอยู่กันสามคนบางทีเนี่ยมันก็ดูแบบ
อืม はい。
そうなんですね。
ว่า
さんにんは今私たちさんにんはちょっと
เหงาเงียบเหงาเกินไปนะคะขออนุญาตเชิญพี่เจงเข้ามาร่วมในรายการของเราอีกหนึ่งคนด้วยแล้วกันนะคะพี่เจงสวัสดีค่ะขอเชิญอีกหนึ่งรอบเลยนะคะนี่
まあ寂しいですけど、はい、じゃあもう一回ジェーンさんと一緒にします。はい、สวัสดี
ด้านนี้
สวัสดี
ค่ะ
เลยเห็นไหมคะคืออันนี้พี่เจงเป็นคนเล่นกอล์ฟเหมือนกันหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ
เจนさん
เล่นบ้างค่ะคือคือ
โอ้เล่นด้วยเหรอ
คือคือเล่นกับเล่นเล่นแค่แบบว่าไปตี
เล่นเล่นกับคุณเล่นกับแฟนนั่นเองใช่ไหมคะถูกไหมโอ้โห
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าตีจริงๆอะตีไม่เป็นนะคะ
ตีไม่เป็นแต่ก็เคยแบบไปเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมโอ้พี่เจงเขาก็บอกว่า เคยเล่นเหมือนกัน นี่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ แน่นอนเดี๋ยวจะให้พี่เจงอย่างแฟนพี่เจงดูอยู่ไหมคะ บอกว่าอย่าลืมโทรมาช้อปปิ้งกับเราได้ในรายการนะคะ แบบนี้นี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อ่ะเห็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวให้พี่เจงเนี่ยเขาทดลองใส่ด้วยกันดีกว่านะ เดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์แป๊บหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้เป็นไซส์ L ของเราคุณผู้ชมค่ะ อ่ะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นไซส์ M นี่เลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่เจงนะคะทดลองใส่ของเราแบบนี้ก่อนนะคะ กับถุงเท้ากระชับ D-Line ของเรานั่นเองนะคะ กับรหัสสินค้า หนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปด ค่ะ shop price ของเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อย่างที่แอลบอกเนี่ยนะคะว่า ว่าคุณผู้ชายเนี่ยก็สามารถใส่ได้ คุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ไม่ใช่ผู้ชายอย่างเดียวนะที่เป็นการที่เป็นคนเล่นกอล์ฟ อย่างแบบว่าบางทีเนี่ยสามีคุณสามีกับคุณภรรยาเนี่ยเขาก็แบบว่าออกไปเล่นกีฬาด้วยกันนั่นเองนะคะ แบบนี้แล้วแน่นอนเนี่ยนะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคุณผู้ชายด้วย แล้วก็มีไซส์ให้คุณผู้หญิงเลือกด้วยนั่นเองนะคะ แบบนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรากำลังให้พี่เจงเนี่ยทำการใส่อยู่นั่นเองนะคะ กับถุงเท้าของเราแบบนี้ เป็นถุงเท้าที่เรียกได้ว่าจะทำให้การวงสวิงเนี่ยนะคะ ดีไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ เห็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าแอมคนเล่นกอล์ฟเนี่ยแอมก็น่าจะช้อปปิ้งไปอยู่นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นหลักการสำคัญเลย บางทีเนี่ยคนเราเล่นกอล์ฟไม่ได้โทษนะไม่ได้โทษตัวเองแต่อาจจะว่าเอ๊ะโทษไม้ไม้เนี่ยหัวไม้หนักเกินไปหรือเปล่าหรือว่าต้องเปลี่ยนไม้ หรือว่าต้องเปลี่ยนที่ตัวรองเท้า แต่จริงๆแล้วนะคะการใส่ถุงเท้าเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าถุงเท้าเนี่ยเขาจะมีการยึด มีการกดนะคะ มีการรับรู้ถึงแรงน้ำหนักเวลาที่เรายืนนั่นเองนะคะ ก่อนที่จะตั้งวงสวิงแบบนี้นั่นเองนะก่อนที่เราจะแบบว่า วงปุ๊บแล้วก็ Impact ไปฟูแบบนี้เลยคุณผู้ชมขาโอ้โห เห็นไหมนี่เลย เป็นแบบนี้นั่นเอง อันนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถโทรมาช้อปปิ้งได้เลยแบบนี้ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมขาพี่เจงของเราสวมใส่เสร็จแล้วนั่นเองนะคะ เห็นแบบนี้ อ่ะพี่เจงของเราสวมใส่ไซส์ M นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ่า
โอ้ยเหมือนมีกาวติดอยู่ใต้ถุงเท้า
<laughs> เหมือนมีกาวติดเหมือนมีกาวติดอยู่ใต้รองเท้า แบบนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพี่เจงเนี่ยนะคะพลิกพลิกฝ่าเท้าขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะ แบบนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชมคะ ใต้ฝ่าเท้าพี่เจงนั่งก็ได้ค่ะ แบบนี้อ่ะดูสิใต้ฝ่าเท้าของพี่เจงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้เลยนะว่าเขาเนี่ยนะคะมีในส่วนของแผ่นกันลื่นเนี่ยเห็นชัดเลยตรงนี้โอ้
うん、そうですね。この滑り止めっていうのが、まあ、あの靴の滑りを
อ่า
抑えます。
นะคะ
さらにこのライン
ค่ะ
นะคะ
ライン。
ตัวที่สำคัญเลยนะคะตัวที่คุณคาวาตะอธิบายให้ไปดูเมื่อสักครู่นะคะก็คือว่าตัวกันลื่นนะคะจะอยู่บริเวณที่ตำแหน่งที่เรายืนพอดีนะคะตำแหน่งที่น้ำหนักเราทิ้งลงไปแล้วก็ในส่วนที่สำคัญก็คือเส้นที่เป็นเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะคะเส้นสีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นตัวที่ยึดนะคะให้ขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่
ค่ะ อ๋อ
balance และมั่นคงขึ้นค่ะ
อ่าเป็นแบบนี้โอ้เขามีการบล็อกด้านล่างด้วยนะ เมื่อสักครู่นี้แอร์เห็นว่านึกว่าเป็นการบล็อกด้านบนอย่างเดียวแบบนี้
そうですね。下まで入ってますね。
はい。
อ๋อใช่
ใช่ค่ะอืม
อ่ะเห็นแบบนี้แล้วพี่เจงลองลุกขึ้นยืนเลยดีกว่า
じゃあジェンさんに
เนี่ยเหมือนเวลายืนแล้วเนี่ยนะคะอ่ะยืนกลางขาแล้วกันเหมือนเป็นคนเล่นกอล์ฟแบบนี้ยืนกลางขาเลยรู้สึกเป็นยังไงบ้างเวลาที่แบบว่าขยับขารู้สึกถึงแรงกดน้ำหนักบ้างไหมคะ
そう。じゃあカーブをやるみたい
หรือว่าแบบ
ใช่ค่ะคือคือใส่เข้าไปนอกเหนือจากมันจะกระชับเท้า
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบเหยียบลงไปแล้วมันกันลื่น
อ่าก็คือว่าทำให้การยืนของเราเนี่ย
ค่ะ
balance
ใช่
มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง
แบบนี้
รู้สึกดีกว่าใส่ถุงเท้าธรรมดาทั่วไป
อ๋อ
<laughs> เพราะปกติไปไปตีกอล์ฟกับแฟนอย่างเงี้ยก็
อ่า
คือขนาดเราไม่ได้แบบจริงจังอ่ะมันก็ยังรู้สึกว่าเหมือนเท้าเราไม่กระชับ
อ่ะมันลื่นๆใช่ไหมคะเวลาที่ตี
ใช่เวลาที่เราเอี้ยวตัวทีนึงอะค่ะเหมือนถุงเท้ามันก็จะปรึด
บลุด
นึกออกไหมคะเหมือนมันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้จะไม่เป็นเลย
อ๋อ อ๋อ
ค่ะเหมือนกระชับ
はい
うん。これがやっぱ重要なんですよね。
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น point ที่สำคัญเลยนะคะ
うん。
ค่ะ
สำหรับถุงเท้านี้นะคะ
うん。
แบบนี้นั่นเองนะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะการตั้งวงสวิงสำคัญเนี่ยเวลายืนแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจะให้คุณ
アドレスが
うん。
คาวตะของเราเนี่ย
大切ですね。
はい。
อธิบายให้ดูอีกรอบนึงเลยดีกว่านะคะว่ามันเกี่ยวกับการตั้งวงสวิงยังไงทำไมถึงเท้าถุงเท้าของเราเนี่ยถึงเกี่ยวกับการที่แบบว่า
うん。
あの
ตั้งวงสวิงแล้วทำให้ตีลูกไกลมากยิ่งขึ้นค่ะ
このソックスが何があのスイングのあの
はい。
อ่า
か形が関係があるかもう一回お願いします。
そうですね。このラインがこの振り上げた時に小指を意識して、このラインが外で力をためることができるんです。
อ่า
นะคะจะแรงนะคะจะไปรวมกันอยู่บริเวณที่ตรงเป็นเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะที่เขาจะช่วย support เท้านะคะนอกจากบริเวณที่นิ้วแยกกันอยู่แล้วนะคะตัวนี้นี่คือจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยค่ะรู้ได้ถึงนิ้วของตัวเองว่าตอนนี้น้ำหนักไปทิ้งอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ
อ๋อ รู้สึกได้ว่า
うん、うん。
รู้สึก
น้ำหนัก
ロスは
ได้
ลงไปทิ้งอยู่ตรงนิ้วก้อยแล้วนะคะ
しない。
นิ้วก้อยฝั่งขวาของเราฝั่งนู้นนั่นเองแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาที่วงสวิงมาตรงนี้แล้ว
อ่า
これで
อ่า
เหมือนกับไปนี้แล้วนะคะอ่ะ
すると、はい、ボールのインパクトの時には親指を
นะคะ
อ๋อ
意識するので、パワーをそのまま伝えることができます。
นะคะเวลาที่เราแกว่งตรงนี้ใช่ไหมคะน้ำหนักไปอยู่ที่นิ้วก้อยพอเรามาอยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นวงสวิงที่เรากำลังขณะที่เรากำลัง
อ่ะ ค่ะ
impact ลูกเนี่ยแหละค่ะกำลังตีไม้โดนลูกเนี่ยนะคะก็คือน้ำหนักเนี่ยจะถ่ายมาอยู่บริเวณนิ้วโป้งทางด้านซ้ายแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถุงเท้าเนี่ยเขาไม่มีการยึดหรือว่าไม่มีการลดแรงน้ำหนักเนี่ยบางทีถุงเท้าก็อาจจะแบบว่า
อืม จะ あのソックスが滑
กำลังจะมาทิ้งน้ำหนักตรงนี้อาจจะแบบว่าลื่นปลึด
滑り止めがなかったら
くるんってなっちゃうね。
ลูก
滑になるんで
ลูก
なっちゃう。
すね。
ไปไหนล่ะ
こうなっちゃう。
ตีตีอยู่ลูกแมว
で、プッ
あ
ลูกอยู่นี่ใช่ไหมคะ
あーあー、飛んでるよ、こうなっちゃうね。
อยู่แถวๆนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่ถุงเท้าคู่นี้แล้วรู้สึกว่าเออ
このソックスが
มีแรงกระชับแล้วตั้งวงสวิงแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาเวลาตีเนี่ยโอ้โหง้างได้เลยไป
を履くとスイングするときに、はい、
วู
うー
้ หูคุณผู้ชมขา
おーไปไกลใช่ไหมคะไป
โอ้โห อัน
飛んでるね。
ไกลเลย
นี้ ใช่เขาเป็นเทคนิค
เขาเรียกว่า ポイントですね。
はい。
うん。
ใช่ไหมของการตีลูกไกลของเรานั่นเองนะคะในชั่วโมงนี้แบบนี้นั่นเองเห็นไหม
はい。これがあの飛距離をアップさせるあの
แล้ว
重要なポイントなんです。
ソックスですね。
แน่นอนนอกจากเทคนิคแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะแอบแอบถามคุณคาวตะนิดนึงนะคะว่า
このあの技術だけじゃなくて、あの
ถุงเท้าแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือว่า
じゃあ聞きたいですね。このソックスは
อย่างถ้าเกิดบางคนบอกว่าเอ๊ะใส่แบบไปเล่นกีฬาอย่างอื่นแบบบางคนเขาไม่รู้อย่างเงี้ย
他の他のスポーツを
ใส่ไปเล่นกีฬาอย่างอื่นเนี่ย
はい。
履いて、他のスポーツを
แบบ
あ、使えます。えー、例えば野球、ベースボール。
อ๋อ
อ๋อ
おー。
ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเบสบอลค่ะเบสบอล
うん。ベースボール。
เบสบอล
うん。
มีลักษณะเล่นการเล่นคล้ายกัน
สามารถใส่
うん。
คล้ายกันค่ะ
それだね。
อ๋อก็คือเขาก็จะยึดในช่วงของเท้าของเราเหมือนกันนั่นเองนะ
แต่คนไทยจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่でもタイ人はあまりあの
อ่ะ
あ、しないんですね。
野球はしないですけど
ああ、とあとは例えば、あのバドミントン、
อ๋อไปเล่นเล่นไปตีแบด
อ๋อ
テニス、うん、
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแบบนี้นั่นเองนะคะอ่าเห็น
このソックスで
テニス。
เห็นแบบนี้แล้ว
大丈夫ですね。
はい。
เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคะ
ก็ยังช่วยได้เหมือนกันนะคะ
แล้วเหมือนประมาณว่าการใช้งานของเขาเนี่ยแน่นอนเขามีหลายส่วนมากเลยอย่างที่แอร์เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะมีแบบนิ้วที่แยกมีแผ่นกันลื่นแล้วก็มีตัว
ค่ะ はい、これがあのいろいろな機能が
เป็นเทป
はい。
เทปบล็อกของเราแบบนี้เนี่ย
入ってるんですね。このソックスは
แล้วการ
そうなんです。
テープでも
เก็บรักษาการซักอย่างเงี้ยสามารถซักได้ตามปกติเลยไหม
保管とか洗濯
はい。
คะ
するのがあの
はい。これもあの洗濯機に入れて洗濯するだけでいつでも清潔に使えます。
なんですかね。นะคะคือสามารถซักมือก็ได้นะคะถ้าอยากจะให้ถุงเท้านี้อยู่กับเราไปนานๆนะคะหรือว่าจะซักเครื่องนะคะแต่ว่าอยากจะแนะนำให้ใส่ถุงผ้านะคะหรือว่าถุงตะข่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใส่ลงไปนะคะ
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วซักมือซักมือดีกว่าใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแบบนี้เนาะเขาจะได้มีประสิทธิภาพในการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมคะโอ้โหแล้วแบบนี้อันนี้เนี่ยพี่เจงก็มาร่วมแชร์ความรู้สึกของเราอีกแล้วนั่นเองนะคะช่วงนี้ขอขอบคุณพี่เจงมากๆเลยนะคะ
ดีกว่า อ่า でも実は手洗い方法が長く
あー、ขอบคุณคร
ค่
ขอบคุณมากค่ะ
ับ
ะ
แล้วช่วงนี้เดี๋ยวขอให้พี่เจงเนี่ยนะคะไปพักผ่อนของเราก่อนนั่นเองนะคะแบบนี้นั่นเองและในตอนนี้นะคุณผู้ชมคะสามารถโทรมาช้อปปิ้งได้เลยนะคะกับถุงเท้ากระชับ
ค่ะ
D-Line ของเรานั่นเองนะคะรหัสสินค้าหนึ่งศูนย์สองแปดเก้าแปดค่ะช็อป
詳細を説明しています。
price เพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ